Relex Smile คืออะไร การรักษาสายตาด้วยวิธี Relex Smile ดียังไง วันนี้มาพบคำตอบกันนะคะ สวัสดีค่ะ ตุลยาตั้งศรีพัฒน์จาก Doctor Tulaya Community ค่ะ จะมาเล่าถึง Relex Smile โดยละเอียดเลยนะคะ ถ้าจะว่ากันไปแล้วในยุคปัจจุบันนะคะ อาวุธสำคัญในการรักษาตาที่ทำให้เบาที่สุด สบายที่สุด แตะตาน้อยที่สุด นั้นก็เห็นจะไม่พ้นเลเซอร์นะคะ และเลเซอร์ที่มีบทบาทสำคัญอันนี้ก็มีชื่อว่า Femtosecond Laser แต่ลักษณะการเจียระไนโดยการใช้ Femtosecond Laser นี้จะทำให้เกิดแผลเล็กๆ แค่ สาม มิลลิเมตรค่ะ เจียกลางกระจกตาเป็นรูปเหมือนกับขนมแพนเค้ก เราเรียกชิ้นชิ้นนี้ว่า lenticule ถ้าสายตาสั้นเยอะ lenticule จะหนา ถ้าสายตาสั้นน้อย lenticule จะบางนะคะ แล้วค่อยๆเปิดชั้นกระจกตา สาม มิลลิเมตรนั้นคีบ lenticule นี้ออกมา นี่คือกรรมวิธีของการทำ Relex Smile ค่ะ Relex Smile พอทำได้ง่ายอย่างนี้นะคะ ระหว่างที่ทำเนี่ยจะรู้สึกเพียงสัมผัสเบาๆของคอนแทคเลนส์เพื่อใช้เป็นไกด์ในการทำ lenticule เท่านั้นเองนะคะ แล้วก็เวลาจะสั้นมากๆเลยในช่วงที่จะจ้องไฟเขียวเพื่อทำ lenticule เนี่ยใช้เวลาแค่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด วินาทีเท่านั้นเองค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้วยแผลที่เล็กด้วยเลเซอร์ที่เบาเราจะมีอาการเพียงแค่น้ำตาไหลเท่านั้นเอง เมื่อยาชาหมดฤทธิ์ คืนแรกหลังทำคาถาการนอนเยอะยังเป็นคาถาที่สำคัญหลังการทำ Relex Smile ค่ะ ถ้าเรานอนได้มากที่สุดเลยวันรุ่งขึ้นส่วนใหญ่เนี่ยคนไข้จะรู้สึกว่าสบายมาก แล้วการมองเห็นในช่วงหลังวันแรกๆเนี่ยนะคะ อาจจะเห็นเป็นหมอกนิดนึง คำอธิบายของหมอกอันนี้จะบอกว่าเหมือนกับคอนแทคเลนส์ที่ไม่สะอาดหรือแว่นที่ไม่สะอาดนิดนึงนะคะ แต่จะเป็นอยู่ประมาณ สามถึงสี่ วัน แล้วก็จะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับนะคะ ในการที่ดีขึ้นตามลำดับนั้นเนี่ยค่ะ การมองเห็นจะค่อยเป็นค่อยไปจน หนึ่ง อาทิตย์ และค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ ในการดูแลตัวเองจาก หนึ่ง วันถึง หนึ่ง สัปดาห์ เราจะต้องเลี่ยงน้ำเข้าตานะคะ เราจะต้องไม่แต่งรอบตางดการออกกำลังกายก่อน เพราะการออกกำลังกายจะทำให้มีเหงื่อเข้าตา งดการทำกับข้าวที่มีควันเยอะ อาจจะมีควันเข้าตาได้ ถ้า คนที่ heavy exercise ขอ ห้า วันนะคะ ถ้าหลัง ห้า วันแล้วโอเคได้เลยนะคะ จะเห็นว่าหลักๆก็เลี่ยงน้ำเข้า หยอดยาให้ได้ หยอดยาแก้อักเสบให้ได้ และหยอดน้ำตาเทียมให้ได้ ยาที่ใช้ในการทำ Relex Smile มีแค่ สอง กลุ่มเท่านั้น คือยาแก้อักเสบ ซึ่งเป็นส่วนผสมระหว่างการอักเสบติดเชื้อกับสเตียรอยด์ และใช้น้ำตาเทียมบ่อยๆ เพื่อเลี่ยงภาวะตาแห้งนะคะ หลังจากหนึ่งสัปดาห์ค่ะ เมื่อหยอดตาเรียบร้อย ไม่มีความเสี่ยงการติดเชื้อแล้ว เราจะให้ล้างหน้าได้ เหงื่อเข้าตาได้ และเล่นกีฬาที่มีเหงื่อได้แล้วนะคะ จากหนึ่งวันถึงหนึ่งเดือน ห้ามแค่ว่ายน้ำเท่านั้นเอง พอหลังหนึ่งเดือนก็ว่ายน้ำได้ พอเดือนหนึ่งแล้วการมองเห็นก็ค่อยดีขึ้น แล้วก็ดีขึ้นไปเรื่อยๆ แต่เราต้องรู้ค่ะว่าการหายของวิธีการ Relex Smile เนี่ยจะใช้เวลา ถ้าสมมุติว่าเราจำเป็นต้องโรยเลเซอร์เพิ่มหรือเติมเลเซอร์เพิ่มนั้น เราจะทำหลัง หก เดือน และวิธีการเติมเลเซอร์ของ Relex Smile จะเปิดแผลเล็กให้กว้างขึ้นจาก สาม มิลลิเมตร ขยายแผลขึ้นมาเป็น ยี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร เรียกวิธีนี้ว่า Circle หรือจะโรย PRK บนผิวกระจกตาชั้นบนก็ย่อมได้นะคะ เรื่องราวของ Relex Smile น่าสนใจมากค่ะ เป็นการคิดค้นและพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งของการรักษาตา ในอนาคตอันใกล้เหลือเกินนะคะ เราจะรักษาสายตายาวได้แล้ว coming soon นะคะ เครื่องกำลังจะมาที่เมืองไทยแล้ว เดี๋ยวมาติดตามกันว่ามีอะไรน่าสนใจในการรักษาวิธี Relex Smile ต่อไป เรื่องราวสนุกๆเกี่ยวกับการรักษาสายตาเสิร์ฟให้ความรู้ทุกท่านทุกวันที่ดรตุลยา Community อย่าลืมไลค์แชร์ Subscribe เพื่อถ่ายทอดเรื่องราวนี้ให้เพื่อนๆที่รักนะคะ คราวหน้าจะเป็นเรื่องอะไรเรามาติดตามกัน แต่วันนี้หมอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ